สวัสดีครับท่านผู้ชมครับพบกับผมอีกเช่นเคยกับรายการผ่าโลกฮวงจุ้ย ท่านผู้ชมครับวันนี้พูดคุยกันถึงเรื่องของยันแปดทิศหรือหลายคนเรียกว่ากระจกนูนกระจกเว้าหรือสิ่งคาบดาบเป็นที่มาของ5สิ่งมงคลนะครับที่ผมจะพูดในวันนี้นั่นคือเรื่องของกระจกครับท่านผู้ชมครับกระจกมีความหมาย เริ่มต้นที่1คือกระจกเรียบ2คือกระจกนูน3คือกระจกเว้านะครับแล้วก็4เป็นกระจกสิงคาบดาบข้อที่5คือเรื่องของกระจกที่มียันหรือหูมงคลนั่นเองครับท่านผู้ชมครับเดี๋ยวตามผมมาผมจะอธิบายในเรื่องของหูหรือยันหรือรวมของกระจกทั้งหมด5อย่างว่าเป็นอย่างไรครับท่านผู้ชมครับตอนนี้มาพูดคุยถึงเรื่องแรกเลยนะฮะอันดับแรกเลยผมจะอธิบายความนะครับว่าหลายคนสงสัยว่าเอออาจารย์เราเจอทางสามแพร่งก็ดีเจอในสิ่งที่ป่ารกร้างหรือเมรุเผาศพหรือบางครั้งบางทีไปเจอไอ้สิ่งที่เราไม่ชอบนะฮะป้ายโฆษณาเป็นเหลี่ยมมุมบ้างอย่างนี้เป็นต้นหรือป่าช้านะครับรวมถึงในเรื่องของกองขยะก็ดีหลายคนติดผิดนะครับเช่นทางสามแพร่งเอากระจกเรียบอย่างนี้ไปติดครับท่านผู้ชมครับนี่คือความหมายของกระจกนะครับกระจกเรียบนะครับกระจกเรียบเดี๋ยวผมจะมาอธิบายความนะครับในเรื่องของกระจกเรียบว่าทำอย่างไรกระจกเรียบใช้สำหรับเราติดแบบไหนครับแต่งหน้าแต่งตาให้สวยๆงามๆหรือเราฝั่งตรงข้ามของเรานะครับเป็นร้านขายทองเป็นร้านขายดอกไม้หรือเป็นน้ำตกสวยๆอย่างนี้เราก็ดึงภาพที่สวยเข้ามาสู่บ้านเรือนของเราแต่ถ้าเราไปเจอเมรุเผาศพหรือทางสามแพร่งเราก็จะดึงเมรุเข้ามาอยู่ในบ้านเราดึงวัดเข้ามาอยู่ในบ้านเราดึงกองขยะมาในบ้านเราหรือดึงทางสามแพร่งดึงรถยนต์วิ่งเข้ามาในบ้านเราอย่างนี้ถือว่าผิดนะครับฉะนั้นบ้านเรือนอยู่อาศัยระวังนะครับการหันกระจกเงาออกหน้าบ้านนั่นหมายความว่าเราต้องดึงสิ่งที่มงคลเข้ามาแต่ถ้าเป็นสิ่งที่อัปมงคลก็ไม่ไหวต่อมาข้อที่2นะครับนี่คือกระจกเว้ากระจกเว้านะครับคล้ายๆกับกระจกเนี่ยฮะกระจกนูนแบบนี้นะฮะกระจกเว้าเนี่ยทำให้เรียกว่าสิ่งที่มันเรียกว่าตรงก็คดโค้งงอนะครับและส่วนกระจกนูนนะครับที่เห็นอยู่นี่นะครับอันดับมาก็คืออันดับที่3คือกระจกนูนก็คือหมายความว่าทำให้ของที่เราพุ่งมาเนี่ยมันแถลบไปแถลบมาอย่างนี้ครับหมายความว่าเหมือนกับเป็นเกราะนั่นเองนี่คือใช้กระจกนูนและต่อมาคือกระจกสิงคาบดาบนะครับส่วนกระจกสิงคาบดาบนะครับท่านผู้ชมเป็นกระจกที่ใช้ในเรื่องแก้ของสัพพวิญญาณหรือสัมภเวสีผีเร่ร่อนหรือเรื่องของวิญญาณต่างๆนะครับมาในบ้านเรือนของเราเช่นเจอทางสามแพร่งหน้าบ้านเรามีวัดมีเมรุเผาศพหรือป่ารกร้างเราก็ใช้ในเรื่องของกระจกสิงคาบดาบในการแก้ซึ่งไม่ได้เกี่ยวกับเรื่องของการพุ่งชนนะครับแต่แก้ในเรื่องของสัพพวิญญาณครับนี่คือเรื่องของกระจกสิงคาบดาบในการติดนะครับต่อมาอันสุดท้ายนะครับอันนี้ดีที่สุดนะครับท่านผู้ชมครับเขาเรียกว่ากระจกที่มีหูหรือยันติดอยู่ในนี้ครับอันนี้เรียกว่ายันภูเขาทะเลนะครับหรือว่าใครติดบ้านเรือนของท่านก็จะช่วยในเรื่องของโชคลาภนั่นเอง เรื่องยันเนี่ยฮะท่านผู้ชมครับกระจกที่มียันติดอยู่นั้น ไม่ว่าจะเป็นยันแบบไหนก็แล้วแต่ นั่นหมายความว่าเป็นหูหรือยันเป็นชื่อของเจ้าทั้งสิ้นครับ เช่นอันนี้ก็จะมีตะวันนะครับวันมีปีมีเดือนอย่างนี้ฮะแล้วก็มีภูเขานะครับแล้วมีน้ำทะเล หมายความว่าดึงโชคลาภเข้ามาในบ้านเรือนของเรา ซึ่งไม่ได้แก้นะฮะอันนี้จะเรื่องของโชคลาภนั่นเองครับเหมือนเราติดตุ้ยเลี้ยงนะครับหรือว่าของวลีมงคลของคนจีนที่ติดหน้าบ้านสีแดงๆเขาเรียกว่าตุ้ยเลี้ยงนะครับหรือเรียกว่าฮกลกซิ่วอย่างนี้ก็ได้ครับเป็นมงคลนั่นเองครับท่านผู้ชมครับฉะนั้นวันนี้จึงมาพูดถึงเรื่องของ 5 ข้อสำคัญในเรื่องของการติดกระจกและความหมายครับผมขอสรุปอย่างนี้ครับว่ากระจกเรียบติดในการดึงเข้ามานะครับดึงเข้ามานะครับกระจกนูนคือหมายถึงป้องกัน กระจกเว้าคือให้ทิศทางของสิ่งมงคลนั้นมันหักมันงอนะครับหรือว่ารูปทรงไม่มีความแข็งแรงนั่นเองนะครับต่อมาคือกระจกสิงคาบดาบแก้ในเรื่องของศัพทวิญญาณและอันสุดท้ายคือกระจกมงคลนั้นสำหรับในการเรียกทรัพย์รับโชคหรือเรียกสิ่งมงคลเข้าบ้านเรือนของเรานั่นเองครับท่านผู้ชมครับนี่คือที่มาของกระจกทั้งหมด 5 อย่างครับเป็นความรู้แต่ยังมีปลีกย่อยอีกเดี๋ยวติดตามผมนะครับยังมีรายการปลีกย่อยให้อีกท่านผู้ชมครับท่านผู้ชมที่สนใจในเรื่องของมงคลต่างๆนะครับทักไลน์มาหาผมแล้วเข้าไปดูในเพจนะครับทวิโรจน์ 789168 เรารวมถึงในเรื่องของการไลฟ์สดด้วยนะครับส่วนท่านที่สนใจในเรื่องเบอร์โทรศัพท์ก็มีนะครับเบอร์มงคลเลขมังกรอย่างนี้นะครับลองไปดูนะครับถ้าหากสนใจในเรื่องเบอร์โทรศัพท์ผมจะได้ให้คำปรึกษาเรื่องเบอร์โทรวางใจผมทวิโรจน์ 789168 วันนี้สวัสดีครับ